สวัสดีจ้าทุกคนนุ่นจอยบัง บังแขกพูดเทินหรอก
Left me pasty in the van.
รถแค่
Don't care.
เดินแค่หยอกกันนะเพื่อนๆนะอย่าอย่านู่นอย่านี่กับครอบครัวจอยเด้อจอยหยอกกัน
I'll, I'll tell her. There's a pasty there planned for dinner.
เออ
เออ
Bye bye, Si.
บ๊ายบายดี
bye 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 สิ bye bye สวัสดียังสวัสดีแล้ว bye bye ด้วย
Bye bye.
นู่นนะโอ้ย่อด้วย <laughs> พี่สายขำพี่สายขำพี่เคนดี้ย่อด้วย จะทำยำจ้ะยำวุ้นเส้นใส่หมูสับสไตล์จอยเอง อันนี้ I ก็พูดเนาะ I ก็ต้องพูดไง you know เดี๋ยวเออไปนั่งนั่งทำหน้าทำตาลิงหลอกเจ้าเห็นเมื่อกี้เนี่ย
เออว่าเฮ็ดเธอเห็นเธอว่าเธอเบามากนะเฮ็ดจังซี่เพราะว่าพี่คือสามีคือกันพี่สามีคือกัน
เออเออ ทำไงทำทำทำยังไงทำให้เขาเดินด้วยอย่างเงี้ย
สามีพี่คือกัน
เออเออ
ไอ้อันนั้น
ใส่ในนี้จ้ายำกินกันจ้ะทุกคนสไตล์ของจอยเองก็นี่ของพี่โอให้จอยมาจ้ะห่อหนึ่งขอบคุณพี่โอมากๆเด้อเด้อยังยังแบ่งแบ่งมาให้เรานะเนี่ย
อะไร
นี่
อืม
นะ
ยังไม่ได้ซื้อมาเลยเครื่องปรุงปีนี้นะลืม
ไม่หรอกเราทำนู่นทำนี่แล้วกระเป๋ามันเต็มพี่
เออ
มันเยอะเกิน
โมแมนลืม
เหรอ
ขนาดตอนไปซื้อหนังสืออาตาอายิโนโมโตะคิดออกแต่อายิโนโมโตะ
ไอ้ผงพะโล้ผงพะโล้ก็ไม่น่าจะเอามาเนาะ
เออของพะโลไม่นี่ชอบกับเอามา
อืมลืมเนาะงวดหน้าค่อยไป
เออไม่เป็นไร
พาเกสไซยำทุกคน โอ้ยเดี๋ยวจะจะเอาไอ้นี่ทุกคนยำแล้วก็จะกระทะตำส้มตำทั้งทีต้องตำให้ดี ต้องมีฝีมือตาชูรสตาชาดาหนูเด้ <laughs> ขำขำ
ส้มตำอยู่ไหนเนี่ยยำ
ยำมันก็คือการแหละเอ้ยเจ้าก็
อืม มันดีมันกี่โมงมันก็อยากกิน
อยากกินเลย
โอ้เที่ยงเออ
เที่ยงแล้วใช่ไหม
เป็นอยากกิน ถ้าเป็นอันนี้นะคนชอบมัน look forward นะนะ
อืม
อย่าไม่ให้มันกินบ่อยมัน
มัน
แต่ว่า
ตาบวมของพวกเราเนี่ย
เออคือแบบ
ไอ้เขาเรียกกระหายน้ำนะพี่นะ
เออ
โซโซเดียมเยอะ
โซเดียมมันเยอะ
อันนี้ก็โซเดียมเยอะเนี่ย
เออ
เครื่องปรุงทุกอย่างโซเดียมเยอะทั้งหมดแหละจ้ะทุกคน
แมน ถ้าบ่อยากกินก็บ่ต้องปรุงหมายถึงเออถ้าบ่อยากมีก็บ่ต้องปรุง
อืม แต่ว่าเราก็จะกินเออ
ต้องปรุงอะนะมันถึงกินแซ่บ
ใช่
กินไปเถอะว่าน่าสิอยู่หอยหอดส่ำไหน
ไอ้นี่นะพี่พี่ทรายนะอะไรนะของเราอะที่ว่า
อะไร
ไอ้ส้มตำนี่ก็โซเดียมเยอะนะทุกคน
แมน
อืมนี่หั่น
ไม่โซเดียมมันไม่ใช่เฉพาะไอ้ผงชูรสด้วยพวกเกลือพวกน้ำปลาพวกน้ำไอ้พวกปลาแดกเนี่ยแหละปลาแดกอืม
เออปลาปลาแดกนี่สำคัญเลยเกลือล้วนๆทุกคน
อืม อืม
เนี่ย
ว่าเขาจะมากมาก
ไม่ต้องล้างสะอาดอยู่แล้ว มีการห่อหุ้มอยู่อืม ทำกินกันสองคนพี่น้องอะทุกคนกินกันง่ายๆเนาะเจ๊
อืม บ่ง่ายเด้อยำหลายอย่างอยู่เดะ
ก็ว่าง่ายอยู่ มันไม่หลายอย่างนะ
แม่นแล้วพี่เฮ็ด พี่จักสิเฮ็ดหยังแต่ละมื้อพี่เฮ็ดแต่อาหารลาว
อร่อยอาหารเราก็อร่อยเพื่อสุขภาพ
ผัดอันนั้นเด้อผัดอันมื้อนั้นก็ได้กินโดนบ่มีไผกินกับพี่
อะไร
ผัดบ่มีแนวให้ผัดเนื้อหยังเข้าใจเพิ่นน้ำมันหอยซื่อๆนี่มื้อนั้น
เนื้อน้ำมันหอยอะ
เออ ไม่มีใครกินกับพี่กินเองพี่ว่าใส่ตู้เย็นไว้
เนาะคิดถึงสมัยก่อนเนาะทุกคนเนาะงานแต่งเนาะงานแต่งงานบวชเนาะยำยำโอ้ยเนาะ
อืมได้กินยำนะเออ บ่ว่าแต่งานแต่งแล้วพี่กลับไทยมาหาเห็นว่างานวันเกิดมินี่อยากกินหยังกัน อยากกินยำเพิ่นว่าอืม
อะไรมองใหญ่เลย
อืม
เดี๋ยวก่อนนะคะ อันนี้เราจะล้างก่อนนะคะผ่าอันนี้ก่อน ไปถึงเมืองไทยก็พี่สายกินเยอะอยู่นะยำงวดเนี้ย
โอ้ยอาหารพี่ก็มีแต่ยำหมายถึงว่าส่วนใหญ่เลยไอ้
ยำกับส้มต
พี่มาเบิ่งสังเกตตอนแรกบ่รู้นะแต่มาดูวิดีโอตัวเองถึงรู้ตำถั่วส้มตำยำ
ำอืม
อยู่หั่นล่ะยำอยู่หั่นล่ะ
ใช่จอยก็เห็นแค่นั้นแหละ
เออ
เออจอยจะไม่เอาตรงนี้นะมันมันดินพี่
อืม
เออมันมีดินข้างในเนี่ยล้างออกยากมากเลย ดินทรายทุกคน เนี่ยตัว
พี่เอาเปิดใช้หูมันจอยๆเปิดใช้หูล่างออก
ตัวใส่หูมันก็ไม่ออกพี่ มันไม่ไม่ไม่ออกอะเห็นไหมมันก็ไม่ค่อยออกช่างมันนี่แหละ บางคนบอกว่า ต้นหอมอะไรใหญ่ๆไม่พอดินทรายด้วยเพื่อนๆอืม
แถมมาด้วยคือดินทราย
อืม ดินทราย
จะต้มน้ำลวกอะไรไหม
เราจะรวนหมูไง
อืม
รวนหมูแล้วก็ จะเอา
เอาให้พี่รวนให้ที่หลังเปิด
ไม่ไม่เอา ไม่ให้ทำพี่บอก
โอ้
บอกเจ้าทำ
ผมไม่รีบรอซื้อสามสี่หานาทีก็กินได้แล้ว
เจ้าไม่ต้องวุ่นวายอะทำไปนั่งตำพริกนี่
พริกใส่ใส่แบบพริก
นี่เอาเอาหมดเลย
เออเอานี่มาเออเอามา
อะตำ ตำใช้
เออ
ใช้
เอาหมดเลยใช่ไหม
เอาหมดเลยจ้าพี่ตำทุกก็ได้พี่เจ๊กะจอย
เออ เกะกะจอย
เออออกไปเลย
ว่าพริกมันจะใส่เนี่ยมันคือหายน้อยจอย
ในห้างนี่แหละ
เออ
ไปออกทีนี้รวบ
หายน้อยหน่อยเอาพริกห่างนี่
เกือบป้อน
เออห่างบริสันมันได้หลายกว่านี้
อันนี้ไม่ได้น้อย แอนดี้เห็นเห็นเมลีห่ออะไรนะมา
เออ
มีมีเนี่ยไม่มีมีอะไรนะพี่
เออ
ที่นี่มีอัน
อะกับข้าวเยอะเลยเหมือนว่าอาหารเยอะในตู้คนเลยเรา
เออเอามาทำไมประมาณเนี้ยเออนางอะเอามาทำไมอาหารเยอะเลยประมาณเนี้ย
เออ เพิ่นหูจักเลยเบา
อืม
เดี๋ยวภาษาไทย
เอามาทำไมอาหารเยอะเลย
อืม
ไม่มันเยอะจริงอยู่แต่ไมลินไม่กินเนาะ
อืม
เนาะน้องน้องไมลินไม่กินอย่างนั้นเนาะเจ๊เนาะ
เออมันมากินย่ำกินอันน้ำเมาแล้ว
คลิปนี้ก็จะคุยกันอย่างนี้นะทุกคน
อืม
นะคะ ก็เจอกันก็จะประมาณนี้แหละจ้ะอืมอู้น่ะเสียงตำ
โอ้ยเสียงต่ำ
เสียงตำทุกคนคนน่ะตำใหญ่เลยทุกคน
เออ
อ่าปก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 นี่ใช้แขกตำตำแต่ทุกคนเนี่ยตำแหลกๆอย่างนั้นนะจ๊ะเพราะความเผ็ดชอบแบบสูงๆนะเจ๊เนาะ
อืม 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 ยำก็แบบนั้นแล้ว
นี่ทำนู่นทำนี่กินกัน
เอาแหละมากนะพอแล้ว
พอแล้วแหละ
อืม
วางไว้ข้างบนโลกทีนี้
เอาให้ไข่ให้คุณหญิงน้อยก่อนเสร็จแล้วของมัน
คุณหญิงน้อยใช่ไหม
อืมเอานั่งขอช้อนหน่อยจ้ะ
ช้อนจ้ะ
ส้มกับช้อน
อะ
thank you
เอาผักครับนางก็กวนตั้งแต่อยู่บนรถละ
เดี๋ยวกินมากมา
นางก็แอวใหญ่นะพี่
อืม
กินมาม่า หนูจะกินมาม่า แต่ว่าพี่สายก็ไม่ได้ให้กินบ่อยนะทุกคนนะนานๆกินที
ว่า จังว่านั่งอยากไงพอนั่งนั่งนั่งกินไง
เพราะว่านอกจากว่าไปไหนแบบ
เอออาหารง่ายๆไปนั่งเข้าไปหันมานี่
เออ เป็นไปนั่นไปนี่อะนะห่อไปอย่างเงี้ย
อืม
นี่กับทุกคน เอาจะหาอะไรล่ะ
อืมก็เอามาทุกซอสกับ
จอยก็งง
น้ำตาลนิดนึงเออ
งงงงเฟอฮะจะหมูก็จะไปทำอย่างอื่นใช่
อืม
รวนหมูจ้ะนะคะ หมูสับเนาะกระเด็นน้ำใส่ที่เลย
อืมเอลี่มานั่งกินนี่เร็วเอลี่มานี่ลูกกินไข่เร็วนี่
นี่นะ
นี่แหละ
มานั่งข้างคุยนั่งคุณ
นี่นี่แหละถึงบอก
อันนี้ไข่นะกินไข่ด้วยเข้าใจไหมคะกัดกินไข่ก่อนก็ได้ชิมดูสิโอเคหรือยังแม่ไม่ชิมหมายถึงน้ำมันนะ
สูตรของพี่สายต้องใส่ tomato sauce นะทุกทุกคน
แม่ลูกสาวเพราะเขาบริใส่เครื่องปรุงหลายคือเห่านะ
อืม
แต่ทำไมซอสกับน้ำตาลนิดนึงโอเคไหมคะเอานี่ไอ้อหย่างก็นี่นี่นี่
เติมน้ำ
ไข่นะ
เติมน้ำไปหน่อยจ้ะ หมูสับ ไอ้
อันนี้ออกก่อนมะ
ไฟของจอยนี่มันมันยากยากยากแบบ ยาก
น่านเดือดมันมา
เออสมัยก่อนมันเดือดเร็วอยู่ แต่ว่ากระทะมันก็ต้องแบบว่าเขาเรียกอะไรนะพี่กระทะมันต้องแบบ
อืม
เอา
ไอ้นี่ด้วย
ไฟฉายจานนี้มา
อะไรลูกหนูว่าอะไรอ่ะ
โอเคไหมแม่ว่าถ้ากินสองจะยิ่งดีไข่ไข่มันมีประโยชน์กว่ามาม่า
ขอขอไข่กัน
มันพอดีอยู่ใช่ไหมทำอะไรอีกนางหนูน้อย
ไม่ ไม่ไม่ต้องทำอะไรจ้ะ เจ้าดูเฉยๆพอ
รอหมูใช่ไหมรวนหมู
รอ รออวนหมูอ่ะคนคนก็ได้
เออ
นั่งนั่งเฉยๆบอกตอนนี้คนก็ได้เพื่อนๆคนก็ได้
เออ ว่ามีอะไรทำใช่ไหม
เพราะน้ำเดือดกระทะใบเนี้ยไอ้กระทะใบดีๆ ก็แบบพังแล้วไงมันสึกคนให้มันแบบว่าละลายก่อน น้ำยำ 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 ถ้ามีถ้ามีปลาหมึกกุ้งใส่จะแซ่บนะ
อืมยำทะเลด้วยใช่ไหม
ใช่ยำทะเล
ให้อันใส่เยอะๆก็เป็นทะเลแล้วหมายถึงเค็ม
มุกมุกมีมุกมีมุกด้วย
เออ เอาจริงๆเขาว่า
มีมุกด้วยเพื่อนๆอืมอื้ออื้อเสียงว่า
อืมทะเลมันเค็มไง แซ่บง่าย
อืม แล้วเมื่อวานกินอะไรน้องเฮลี
ไม่รู้ค่ะ
คิดดูก่อนมีแต่ไม่รู้เดี๋ยวคิดดูสิแม่ยังลืมเลยว่าวานนี้มีอะไรกินข้าว
ไม่รู้ นั่นแม่ยังลืมเลย
อ๋อแซลแซลมอนเนาะปลากับย่ากินปลากับย่าปลาแซลมอนย่าโอ้ยแซ่บหลาย
ใช่ไหม ใช่ไหม
ก็เลยถามย่าอยู่ที่นั่นมีเมนูแซลมอนไหมอยู่ที่ home care ฉันว่าไม่มีนะเหมือนว่านะจ๊ะเอาเว้าเรื่อง waste food ให้พี่ฟังได้ป่ะถึงเรื่องในไทยวิดีโอ
เวสฟูน
เขา waste food มากเลยเพิ่นว่านะจ๊ะ
เหมือนญาติจอยเหมือนกัน
เออ
คนแก่ที่นี่จะเป็นอย่างนี้แหละพี่
แม่นเพราะอยากให้ว่าอยากให้กินอาหารนะแล้วว่า
อืม แต่ว่าเนาะเขา
ก็เลยแบบว่าบอกก็เลยว่าเขาจะบ่รู้จักบอกไงหมายถึงว่าคนนั้นเขาบางเขาเจ้าสมองบ่ค่อยดีนะหมายถึง
เขาบะ เขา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 ไปเขาแบบว่าเป็นบ้าแล้วอะนะ
เออย่าบอกว่าแทนที่สิบอกคนตักว่าฉันเอาส่ำนั้นส่ำนั้นนะแต่ว่าคือ
อืม ไม่บอก
คนตักก็กลัวบ่บ่อิ่มนะจอยแต่ว่าคนกินก็บ่รู้เรื่อง บางคนก็เอามือซาวแล้วว่าจอยคือคล้ายๆว่าเขาเจ้าสมองบ่ค่อยดีแล้วนะหมายถึงว่า
ใช่ ใช่ คือเขาไม่เขาบอกอะไรไม่ได้แล้วไงอืม
แม่น
บอกอะไรไม่ได้ละ
ย่าว่าย่าว่ามีมุกเด้อจอย
อืม
ฉันว่าฉันแบบว่าดีที่สุดในหันแล้วนะ ประมาณว่าเป็นคนดีที่สุด
คือแบบว่า
เรา
ที่ว่าเห็นนะก็คือย่านี่แหละ คือคือย่า
แม่นที่สมองดีที่สุดอะนะจอยเออ
นอกนอกนั้นที่จอยเห็นเขาก็คือแบบ
หลงหลงลืมลืมๆบ้างเนาะ
อืมเขาก็
ตาขวางโน่นนี่นั่นแล้วเออ
ใช่คือเขาก็เหมือนกับคนแบบว่าต้องการช่วยเหลือตรงจุดนี้จริงๆอะพี่อืม
เออ พี่ก็ฟังเราว่าละมวนอยากหัวเพิ่น
วันนั้นเราจอยพี่ไม่เห็นเหรอ
อืม
ถามพี่สายดูทุกคน วันนั้นไปนะจอยไม่ได้ถ่ายคลิปเฉยๆแก
อืม เล่าเออ
ก็นั่งข้างๆเรานะ
อืม
อุ้ยเราแล้วแต่ว่า
ว่าที่เพิ่นว่าเออเว้าเรื่องแพ้น่ะมื้อนั้นดีที่เธอไปเพิ่นว่าเนี่ย
อืม อืม บอกเขาสิว่าจอยว่าไงพี่ทีเนี้ย
เออ จอยได้มากันนั้นแล้วฉันบอกแล้วซั่นเธอสิได้ตัดขาให้มันก็เพิ่นเพิ่นก็เฮ็ดตานะจอยเพิ่นแบบว่า
จอยต้องขู่นะเพื่อนๆนะจอยจอยขู่ย่านะคือคือถาม
เออ ไม่งั้นจะไม่สนใจดูแล
เอาเอาถามจริงๆพี่เขาพูดตรงๆ
สดให้หมด
เสร็จแล้วเออ เอาจริง
ไม่สดไม่สด
ไม่ซดเออไม่ซดก็ไม่ต้องซด
เอาเอาน้ำตายไหมแม่
เออ
อะไรนะคะ
น้ำตายไหม
ได้ค่ะ
อืมทุกคน
มาเอาสิ
นี่
นี่เอาแก้ว
นี่อย่างเงี้ย
แก้วกับแม่
จอยทำสไตล์ของจอยนะทุกคนนะจอยจะบอกไว้ก่อน
เออแซ่บไผแซ่บมัน
อืมแล้วพี่แล้วพี่ทรายเนาะถามว่าย่าดื้อไหมแกดื้อเป็นบางอย่างนะ
อืม แมนอืม
เออไม่ใช่คุณย่าจะไม่ดื้อนะคนแก่ทุกคนดื้อนะทุกคน
แมน
ถ้า
แต่ก็คือเรื่องแผลนี่แหละบ่อยากให้จอยไปค่ายว่าบ่ต้องสนใจเราคนนั้นโอ้ยมันสิติดเชื้อจอยว่าเห็นบ่พ่อฉันได้ติดเชื้อได้ตัดขามันโอ้แม่นบ่ย่านบาดนี้
เออ ถามพี่ทราย
กลัวเลยทีนี้ก็เลยเออเออเออว่าซั่นเออ
เออ ก็เลยแบบว่าจอยต้องเอานี้ผัดให้มันดูดน้ำให้มันดูดน้ำหมูพี่มันถึงจะแซ่บมันถึงจะนัว
เออ อืม
I almost
น้องน้องน้องเมลีลูกมาสวัสดีก่อนแล้วแล้วก่อนหนูจะไป
สวัสดีค่ะ
นุ่นจะบอกเหมือนแอนดี้แก
อืม
จอยจอยต้องขู่เอานะเพื่อนๆนะถามถามพี่ไซ
อืม อืม
จอยขู่เอาแกจะไม่ให้จอยไปบอกหมอนะ
อืม
ไม่ให้ไปบอกใครทั้งนั้นนะจอยไปบอกแล้วแล้ว
เพิ่นกับมือบ้านแล้วมือที่จอยไปหาที่มาอยู่บ้านแล้วเนาะเพิ่นก็เลยโอ๊ยขอบคุณจอยมากที่เธอเอ่ออ่าบอกหมอให้ไม่งั้นเพิ่นเดี๋ยวไปนอนโรงพยาบาลแล้วประมาณนี้นะหมายติดเชื้อไปแล้วเพราะหมอก็บอกว่า
เออ
infection นะติดเชื้อ
อืม แต่แต่แต่บอกจอยบอกว่าก็เธอไม่ฟังฉันนะเธอพยายามบอกไม่เป็นไรปล่อยปล่อยปล่อยอย่างเงี้ย
เออ
เออ เป็นยังไงล่ะถ้าเธอโดนตัดขาเป็นยังไงล่ะเธอดื้อนะอย่างเงี้ย
เพิ่น
แกทำตาโตใส่
เพิ่นอยากหัวนะเพิ่นแบบคล้ายๆว่าโอ้เพิ่นเพิ่นว่าแม่นน่ะนะหมายถึงว่าถ้าจอยบ่มานี่เราก็สิได้ไปนอนโรงพยาบาลค่ะถ้าจอยบ่บอก
เออ เออจอยบอกว่าถ้าเธอไม่ได้นอนโรงพยาบาลเธอยังไม่ออกเลยนะถ้าเนาะจริงๆนะถ้าถ้าเข้าไปตัวเนี้ย
แม่นอืม ผู้เฒ่าให้หายยากถ้าบ่เฮ็ดแต่เรื่องแรกนะจอยหมายถึงว่า
อืม อันนี้ให้มันดูดน้ำอันนี้ไปไงเอาวางไว้อย่างนี้ก่อน
อืม อืม
เพราะว่าให้อันนี้มันดูดน้ำไปมันจะมันได้นิ่มขึ้น แล้วก็ได้น้ำหมู
อืม
น้ำยำเสร็จแล้ว นี่เททีนี้ทีนี้ทุกคน เทใส่น้ำยำมันทำไงก็ได้แล้วเพื่อนพี่ๆเนาะคืออาหารนะมันไม่มีตายตัวไง
อืม อืมเราชอบ
มันมันไม่มีการตายตัวทุกคนชอบยังไงก็ทำไปเลยจ้ะนี่ของตัวนี่ทั้งน้ำหมูน้ำยำน้ำอะไรทีเนี้ยรสหน้าตาอาจจะไม่ดูไม่สวยแต่อาจจะคิดไม่ได้เรื่องอีกเนาะ
อร่อย ไม่สวยยังไง
อืม
ก็สวยปะนั่นแหละ
อืมนั่นแหละคุณเอ้ยแล้วก็จะมีถั่วลิสงโรยทีเนี้ย
แบบแบบยำโบราณเลยใช่ไหมมีถั่วลิสง
อืมแล้วชิม ชิมก่อนนะคะ
อืม
ชิมน้ำก่อนให้มันดูดน้ำก่อนน้ำปลาอีกสักนิดนึง ความเปรี้ยวพอแล้ว เผ็ดก็พอแล้ว นั่นแหละเจ๊เล็บมือนางหรือกุนหมูยอใส่เนาะ
อืม
กุ้งเกิ้งเงี้ย
โอ้ยยังมาเห็นปูคิดหอดเธอจอยปูกุ้ง
ปูจอยไม่ชอบเท่าไหร่พี่เออจอยชอบกุ้ง
นั่นมา อืมย่ำไปตลาดนะนะ
มากกว่า ปูจอยไม่ค่อยชอบแบบมันกินแล้วเวียนหัว ปูเมืองไทยน่ะ ไม่รู้เป็นยังไงที่ว่าเขานึ่งอ่ะพี่แล้วจอยรู้สึกว่าจอยแพ้ปู
บ่ มันมั่นได้นี่ได้ยัง
ไม่รู้มันจอยไปกินตรงมันมันจะรู้สึกว่ามันเหมือนแพ้อะอืม
อืม
พี่คิมนี่
แซ่บแล้วยำดูก็แซ่บแล้ว
อืม ให้ชิมให้ชิมไม่ได้หรอกเพื่อนๆรสพอแล้ว
ยำบึง อืม
ไม่ต้องเพิ่มอะไรแล้วอืม
พอแล้วอืม
พอแล้วทุกคนนั่นแหละพวกจอยก็จะขอตัวไปกินก่อนจ้ะทุกคนยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้พวกจอยด้วยจ้าขอบคุณค่ะบ๊าย